ทุกคนนะคะ วันนี้ครูณัฐชยาเจริญผลครูสอน ประจำแผนกวิชาการบัญชีนะคะ วันนี้มาพบกับนักเรียนใน รายวิชากฎหมายแรงงานนะคะ ซึ่ง วิชานี้ครูน่าจะได้สอนแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะคะอ่ะมาดูกันว่าวิชากฎหมายแรงงาน เรามีรายละเอียดเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะคะ หน่วยที่หนึ่งที่เราจะเริ่มเรียนกันก็คือเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานนั่นเองนะคะ ซึ่งสัญญาตัวนี้ขึ้นมาหน่วยแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียนมากที่สุดนะคะ หลังจากที่ หนูได้จบการศึกษาไปแล้วนะคะ ซึ่งหนูจะต้องเข้าสู่ตลาดแรงงาน เมื่อหนูเข้าสู่ตลาดแรงงานปุ๊บ กฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหนูก็คือตัวนี้แหละค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ประจำหน่วยกันนะคะ หน่วยนี้เราจะ ให้นักเรียนเรียนแล้วมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงานนะคะ หนูจะต้องสามารถอธิบายได้นะคะ ข้อสอง นักเรียนจะต้องอธิบายแบบของสัญญาจ้างแรงงานได้นะคะ สาม นักเรียนต้องอธิบายสิทธิ์และหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างได้นะคะ สี่ นักเรียนต้องอธิบายถึงการระงับและเลิกสัญญาจ้างแรงงานได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนสามารถทำสัญญาจ้างแรงงานได้นั่นเองนะคะ อ่าหลังจากที่จบเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยไปแล้วนะคะ เราก็มาดูว่า จากจุดประสงค์นั้นมันก็ส่งผลมาถึงสาระการเรียนรู้ประจำหน่วยของเราว่า จากจุดประสงค์ห้าข้อเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาจ้างแรงงานเนี่ยเป็นสี่หัวข้อใหญ่ๆก็คือเรื่องแรกลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงานนะคะสองเป็นแบบของสัญญาจ้างแรงงานนั่นเองนะคะสามสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างแล้วก็ตัวที่สี่ก็คือการระงับและเลิกสัญญาจ้างแรงงานนะคะ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงาน ลักษณะไหนถึงจะเรียกว่าสัญญาจ้างแรงงานตัวแรกนักเรียนสังเกตหนึ่ง จ้างแรงงานเป็นสัญญาอ่าขึ้นชื่อว่าสัญญาลักษณะของมันก็ต้องเป็นสัญญา คำว่าเป็นสัญญาก็คือมีบุคคลสองฝ่ายซึ่งได้แก่ฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างจะเป็นฝ่ายละหนึ่งคนหรือหลายคนก็ได้นะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมาตกลงกันมีนิติสัมพันธ์กันในทางกฎหมาย นะคะคำว่านิติสัมพันธ์กันในทางกฎหมายก็คือมาทำสัญญาร่วมกันในทางกฎหมายนั่นเองนะคะ สอง สัญญาจ้างแรงงานต้องมีลักษณะเป็นสัญญาต่างตอบแทนค่ะ คำว่าต่างตอบแทนก็คือคู่สัญญา ได้แก่นายจ้างและลูกจ้างต่างก็มีหน้าที่ที่ ต้องตอบแทนหรือ มีอะไรแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ สาม ลักษณะของสัญญาจ้างแรงงาน วัตถุแห่งสัญญาคืองานที่ทำ งานที่ทำก็คืองานที่นายจ้างมอบให้ลูกจ้างทำนะคะ ซึ่งกฎหมายเรียกว่าวัตถุแห่งสัญญา อ่า ตัวนี้จำไว้ดีๆนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่สี่ ลูกจ้างต้องทำงานให้นายจ้าง และนายจ้างต้องให้ค่าจ้างแก่ลูกจ้าง ก็คือมันจะสอดคล้องกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็น สัญญาต่างตอบแทนกันนั่นเองนะคะ ความหมายนี้นะคะ เป็นหน้าที่ของคู่สัญญาที่ ต้องปฏิบัติตอบแทนให้กันและกัน ก็คือลูกจ้างเนี่ยต้องทำงานให้นายจ้าง ไม่ว่าจะใช้แรงงานหรือใช้สมองนะคะ นายจ้างก็มีหน้าที่ที่จะต้องตอบแทน จะเป็นตัวเงินหรือทรัพย์สินอื่นก็ได้ตามที่ ได้ตกลงกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้างนะคะ ต่อไปลักษณะสำคัญต่อไปก็คือข้อห้า มุ่งที่ผลของงานเฉพาะคราวนั้นๆ ก็คืองานที่ทำในครั้งนั้นๆ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของนายจ้าง เช่น จ้างสร้างบ้าน ซึ่งการสร้างบ้านเนี่ยไม่ ไม่ได้มารับเหมา ไม่ได้มารับเหมาทำบ้านทั้งหลัง แต่ว่าเป็น เป็นการมอบหมายงานเป็นราย ราย เป็นรายวันไปนะคะ แล้วก็มีการจ่ายค่าแรงเป็นรายวัน หรือว่าจ้างมาขับรถประจำตัวนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงานนะคะ ต่อไปลักษณะสำคัญข้อต่อไปคือข้อหก นายจ้างมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาลูกจ้าง หมายความว่าอะไร หมายความว่าลูกจ้างต้องรับคำสั่งเพื่อทำงานจากนายจ้างนะคะ รับคำแนะนำหรือแก้ไขตามคำสั่งของนายจ้าง อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์การทำงานที่นายจ้างกำหนดนะคะ อันนี้คืออำนาจควบคุมบังคับบัญชาลูกจ้าง ซึ่งนายจ้างเขามีอยู่นะคะ และลักษณะของสัญญาจ้างข้อที่เจ็ดก็คือในกรณีที่ไม่ได้ตกลงเรื่องค่าจ้าง กฎหมายให้สันนิษฐานว่านายจ้างมีคำมั่นว่าจะให้ค่าจ้าง อันนี้หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าแม้การจ้างครั้งนั้นจะไม่ได้ตกลงกันว่านายจ้างเนี่ยจะจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างหรือไม่ ก็คือมาถึงก็ทำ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  และตามพฤติการของลูกจ้างก็ไม่ได้แสดงว่าจะทำให้เปล่า หรือไม่คิดค่าจ้าง เช่นนี้นะคะ กฎหมายให้สันนิษฐานว่านายจ้างมีคำมั่นว่าจะจ่ายค่าจ้างให้เมื่อทำงานเสร็จ อ่า อันนี้เป็นลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงาน มีทั้งหมดเจ็ดข้อ มา ครูอยากรู้จัง ถ้าในเหตุการณ์นี้นักเรียนคิดว่า นักเรียนคิดว่าจะเป็นสัญญาแบบไหนนะคะ มาดูค่ะ นายรวยให้นายจนมาก่อสร้างบ้าน โดยนายรวยเป็นผู้มอบหมายงานให้ทำ แล้วก็จ่ายค่าจ้างให้ ทำเป็นวัน นะคะ จ่ายค่าจ้างให้ทำเป็นวัน อ่ะ นายรวย คือ นายจ้าง นายจนคือลูกจ้าง นายรวยเป็นผู้มอบหมายให้มาทำงาน แล้วก็จ่ายค่าจ้างให้นายจนเป็นวันๆ คำถามถามว่า นิติสัมพันธ์ก็คือหรือคำว่าสัญญาเนี่ย ระหว่างนายรวยกับนายจนเป็นสัญญาจ้างแรงงานหรือสัญญาจ้างทำของ สองสัญญานี้จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดเดียวนะคะ ข้อนี้เป็นสัญญาจ้างแรงงานหรือสัญญาจ้างทำของ ลองวิเคราะห์ค่ะ อ่า อ่า ลองคิดอยู่ในใจนะคะ ถ้าใครรู้หนูอาจจะรู้คำตอบแล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงานทั้งเจ็ดข้อ ในเจ็ด หนึ่งในเจ็ดข้อมันจะมีอยู่นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าอาจารย์ผมไม่รู้ครับ ผมมั่ว อ่ะ ถ้างั้นลอง ลองมั่วดูนะคะ ว่าหนูจะมั่วถูกไหม ป่ะ ดูคำตอบ คำตอบก็คือเป็นสัญญาจ้างแรงงานค่ะ เพราะ เพราะอะไร เพราะนายจ้างเป็นผู้มอบหมายงาน แล้วก็จ่ายค่าจ้างให้ทุกวัน ซึ่งไปสอดคล้องกับลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงานข้อที่ห้า ก็คือมุ่งที่ผลของงานเฉพาะคราวนั้นๆ ก็คือนายจ้างไม่ได้ ไม่ได้มอบให้เขาไปทำบ้านทั้งหลังโดย โดยโยนเงินไปก้อนเดียวแล้วให้คุณไปบริหารจัดการทั้ง จัดซื้อวัสดุทั้งการจ่ายค่าแรงนะคะ ถ้า ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเราจะเรียกว่าจ้างทำของ แล้วก็จะไปสอดคล้องกับข้อหก ก็คือนายจ้างมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาลูกจ้างนะคะ ก็คือนายจ้างเขาจะมอบหมายให้ทำงาน ก็คือวันนี้ลูกจ้างมาแล้วจะทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง นายจ้างเขาจะเป็นคนบอกนะคะ ว่าวันนี้ต้องขุดหลุมนะ วันนี้ต้องเทปูนนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ป้าดูแบบของสัญญาจ้างแรงงาน เรื่องแรกจบไปแล้วนะคะ เรื่องแรกจบไปแล้ว ต่อไปเข้าเรื่องที่สองก็คือ อ่า แบบของสัญญาจ้างแรงงาน กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าสัญญาจ้างแรงงานจะต้องทำกันอย่างไร ฉะนั้นดูสีแดง ดูสีแดงนี้นะคะ ที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ให้ สัญญาจ้างแรงงานจึงไม่มีแบบแห่งนิติกรรม คู่สัญญาจะทำกันด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างก็ได้ สัญญาดังกล่าวก็ใช้บังคับกันได้นะคะ อ่ะ อยากให้จำตัวนี้นะคะ สัญญาจ้างแรงงานไม่มีแบบแห่งนิติกรรม อันหนึ่งสัญญาจ้างแรงงานอาจเกิดขึ้นโดยปริยายก็ได้ เช่น ลูกจ้างมาทำงานไม่ได้ แต่ให้คนอื่นมาทำแทน พอ พอคนที่มอบหมายให้มาทำแทนเนี่ยมาทำงานแล้ว แต่นายจ้างไม่ท้วงติง ก็คือนายจ้างยินยอมให้คนอื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทนลูกจ้างได้ ถือว่าเป็นสัญญาจ้างนะคะ กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาจ้าง อ่า นักเรียนจำให้ดีนะคะ สัญญาจ้างแรงงาน จะทำด้วยวาจาหรือทำหนังสือก็ได้ จึงเรียกว่าไม่มีแบบแห่งนิติกรรม แล้วก็สามารถเกิดขึ้นโดยปริยายได้นะคะ คำถามครูมาแล้ว ถามว่านายรวยให้นายจนขับรถยนต์ให้ตน และจ่ายค่าจ้าง ให้เป็นรายเดือนมาตลอด ต่อมา นายจนเกิดป่วย ขับมาขับรถยนต์ให้นายรวยไม่ได้ จึงให้นายมาน้องชาย มาขับรถยนต์แทน และนายรวยก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะมาดูใครเป็นนายจ้าง นายรวย นะคะ ใครเป็นลูกจ้าง นายจนอ่ะ คราวนี้ลูกจ้างมาทำงานไม่ได้ ให้นายมาก็คือน้องชาย น้องชายของลูกจ้างมาทำงานแทน ซึ่งนายรวยที่เป็นนายจ้าง ไม่ได้ว่าอะไร ถามว่ากรณีนี้ กรณีนี้ถือว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงานหรือไม่ อันนี้ คลับคล้ายคลับคาไหมคะ คุ้นๆไหม เมื่อกี้เหมือนมีการยกตัวอย่างให้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ เป็นสัญญาจ้างแรงงานนะคะ แล้วก็เป็นสัญญาจ้างแรงงานที่เกิดขึ้นโดยปริยาย เพราะนายจ้างมีการจ่ายลูกจ้างให้ทุกเดือนนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ นายจนให้น้องชายก็คือนายมา มาขับรถยนต์แทนโดยที่นายรวยไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คือยินยอมที่จะนั่งรถไปกับนายมานะ เพราะฉะนั้นสัญญาจ้างแรงงานตัวนี้จึงเกิดขึ้นโดยปริยายเป็นสัญญาจ้างแรงงานนะคะ เรื่องต่อไปค่ะ สิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง อันนี้จะค่อนข้างมีเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนตั้งใจดูนิดนึง สิทธิ์ของนายจ้าง นายจ้างมีสิทธิ์อะไรบ้าง นักเรียนแยกออกแล้ว นายจ้างกับลูกจ้าง อยู่คนละฝ่ายกันนะคะ แต่นายจ้างและลูกจ้างต่างก็มีข้อตกลงร่วมกัน แต่คราวนี้ข้อตกลงนั้นเราต้องมา ดูด้วยว่าสิทธิ์ของเขามีอะไรบ้างนะคะ สิทธิ์ของนายจ้าง หนึ่ง มีสิทธิ์ออกคำสั่งให้ลูกจ้างทำงานตามที่ตกลง หรือมีสัญญาต่อกันนะคะ สอง มีสิทธิ์โอนสิทธิ์การเป็นนายจ้างของตนให้แก่บุคคลอื่นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกจ้างต้องให้ความยินยอมนะคะ ถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมให้โอนสิทธิ์ นายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์โอนนะคะ อ่า ต่อไปสามค่ะ มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้ กรณีไหนบ้าง ไปดูค่ะ มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้กรณี ข้อก ลูกจ้างให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทนโดยที่นายจ้างไม่ยินยอม อันนี้ถือว่า ถือว่าทำผิดข้อตกลงนะคะ เพราะมี ให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทน นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ อย่างกรณีนายจนให้นายมาน้องชายมาขับรถยนต์แทน ทำไมเขาถึงทำแทนได้ เพราะนายรวยถึงเป็นนายจ้างเขาให้ความยินยอม แต่ในกรณีนี้ ลูกจ้างให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทนโดยนายจ้างไม่ยินยอม ถือว่าอันนี้ อันนี้ผิดจากสัญญาที่ตกลงกัน นายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะคะ ข้อขอลูกจ้างขาดงานไปโดยปราศจากเหตุอันควร อยู่ดีๆก็หายไปเฉยๆ ไม่มีการบอกกล่าวหรือว่า เอ่อบอกกล่าวเหมือนกันแต่ไปไปในเรื่องที่ไม่จำเป็น เช่นไปซื้อของที่ห้าง ไปดูหนังฟังเพลงในวันทำงานนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเหตุไม่อันควรนะคะ ข้อคอลูกจ้างแสดงตนว่าเป็นผู้มีฝีมือแต่ปรากฏว่าไร้ฝีมือ ก็คือคล้ายๆพวกอวดอ้างว่าเก่งเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ แต่พอนายจ้างจ้างไปทำงานจริงๆแล้ว เอ่อปรากฏว่าทำไม่ได้อย่างที่พูด อันนี้เรียกว่า เรียกว่านายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ เพราะไปทำไปสร้างความเข้าใจให้เขาเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเก่ง แต่พอมาทำจริงๆแล้วทำไม่เป็นนะคะ สี่ เมื่อไม่ได้กำหนดระยะเวลาการจ้างไว้นายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้นะคะ
จ้าง ข้อห้ากันนะคะ
ดูต่อค่ะ นายจ้างมีสิทธิ์ไล่ลูกจ้างออกจากงานได้โดยมิต้องบอกกล่าวล่วงหน้า หากลูกจ้างปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะคะคือคือข้อกเนี่ยจงใจขัดคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างนะคะ ขอละเลยต่อคำสั่งของนายจ้างเป็นประจำสั่งไปกี่ครั้งไม่เคยทำเลย อันนี้นายจ้าง อดรนทนไม่ไหวเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไล่ออกได้นะคะ ข้อกระทำความผิดอันร้ายแรง เช่นยั่วยุให้เกิดความแตกสามัคคีกันในองค์กร อันนี้ถือว่า เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะคะ ถ้าใครมายั่วยุให้ พนักงานแตกความสามัคคีกันถือว่ากระทำความผิดอันร้ายแรง อันนี้ก็มีสิทธิ์ไล่ออกได้นะคะ ข้องอละทิ้งหน้าที่ ที่ ได้รับมอบหมายเป็นประจำนะคะ ทำให้งานเกิดความเสียหาย หรือขาดงานเป็นประจำ อันนี้เขาก็มีสิทธิ์ไล่ออกนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญมาก ไม่สุจริตต่อหน้าที่อันเป็นความ ที่ เป็นความผิดร้ายแรง เช่น ยักยอกเงิน ตอกบัตรบันทึกเวลาแทนผู้อื่นนะคะ ซึ่งการตอกบัตรเนี่ยบางทีเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เพื่อนไหว้วานมาเราก็ไปทำให้แต่ถ้าเป็นมุมมองของนายจ้างเนี่ยถือว่าเป็นการทุจริต ต่อหน้าที่นะคะ ก็ไม่ควรทำเนาะ เพื่อนสนิทกันก็จริง แต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ปฏิเสธได้ก็ให้ปฏิเสธไปนะคะ อ่าเรารู้สิทธิ์ของนายจ้างแล้วต่อไปหน้าที่ของนายจ้าง นายจ้างเขามีสิทธิ์ทำนู่นนี่นั่น แล้วนายจ้างมีหน้าที่อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง หน้าที่ของนายจ้างจ่ายสินจ้างให้แก่ลูกจ้างตามที่ตกลงกันนะคะ สอง ออกใบสำคัญแสดงว่าลูกจ้างมาทำงานนานเท่าไหร่แล้วนะคะ ซึ่งใบสำคัญนี้จะเป็นเอกสารสำคัญที่รับรองการทำงานของลูกจ้าง ในกรณีที่สัญญาจ้างจบลงแล้วต้องไปหางานทำที่อื่นนะคะ หนังสือตัวนี้จะช่วยให้ ลูกจ้างคนนั้น เขาเรียกว่ายังไงได้งานได้เร็วขึ้นนะคะสาม มีหน้าที่ออกค่าเดินทางให้ลูกจ้างกรณีที่นายจ้างนำลูกจ้างมาจากต่างถิ่นเพื่อให้ลูกจ้างเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ นายจ้างตกลงกันว่าเดี๋ยวจะออกค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเดินทางให้นะทั้งการมาทำงานและการกลับนะคะอันนี้ต้องตกลงกันนะคะแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ ลูกจ้างเดินทางมาหางานทำเองคือออกจากบ้านมาเองโดยที่นายจ้างไม่ไม่ได้ไป ไปตามมาจากต่างถิ่นนะคะนี่ออกมาหางานทำเองเวลาที่สัญญาจ้างจบลงลูกจ้างต้องเดินทางกลับบ้านอันนี้นายจ้างไม่ต้องออก ค่าเดินทางให้นะคะถือว่าค่าเดินทางนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของลูกจ้างเองนะคะ แล้วก็ข้อสี่มีหน้าที่รับผิดร่วมกับลูกจ้างกรณีที่ ลูกจ้างได้กระทำการละเมิดและเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกนะคะซึ่งลูกจ้างกระทำไปตามคำสั่งของนายจ้างแต่ในกรณีที่ลูกจ้างออกไปทำความละเมิดเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกโดยที่นายจ้างไม่ได้สั่งกรณีเช่นนี้ลูกจ้างต้องเป็นผู้รับผิดเองนะคะนายจ้างไม่จำเป็นต้องมารับผิดร่วมนะคะ อ่ะ รู้จักสิทธิ์รู้จักหน้าที่ของนายจ้างแล้วต่อไปลูกจ้างล่ะสิทธิ์ของลูกจ้างมีไหมมีค่ะมาดูว่าสิทธิ์ของลูกจ้างมีอะไรบ้างหนึ่งมีสิทธิ์ได้รับสินจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้นายจ้างนะคะสองมีสิทธิ์ให้บุคคลภายนอกทำงานแทนตนได้เมื่อนายจ้างยินยอมนะคะอันนี้ทำได้นึกถึง กรณีตัวอย่างจะมีตัวอย่างอย่างเช่น นายจ้างจ้างให้ลูกจ้างทำงานให้แต่บังเอิญว่าลูกจ้างป่วยมาทำงานไม่ได้ก็ให้ บุคคลอื่นมาทำแทนนะคะอันนี้ต้องแจ้งให้นายจ้างทราบแล้วต้องได้รับความยินยอมด้วยนะคะถ้านายจ้างไม่ยินยอมก็ อันนี้ลูกจ้างก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันนะคะสามลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับใบสำคัญจากนายจ้างหลังจากการจ้างแรงงานสิ้นสุดลงนะคะอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับหน้าที่ของนายจ้างนะคะสี่มีสิทธิ์ได้ค่าเดินทางขากลับไปยังถิ่นที่ได้จากมาในกรณีที่นายจ้างได้จ้างมาจากต่างถิ่นนะคะแล้วก็ออกค่าเดินทางให้และห้ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ถ้าสัญญาจ้างแรงงานไม่ได้กำหนดไว้ ไม่ได้กำหนดเวลาไว้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้ากันด้วย อ่ะต่อไปไปดูหน้าที่ของลูกจ้างค่ะ ลูกจ้างมีหน้าที่ทำอะไรบ้างหนึ่งต้องทำงานที่รับจ้างด้วยตนเองนะคะหากมีบุคคลอื่นมาทำแทนต้องให้นายจ้างรับรู้แล้วก็ยินยอมด้วยนะคะสองต้องมีความสามารถตามที่รับรองว่ามีคุณสมบัติและมีฝีมือ ไม่ใช่ว่า อวดอ้างว่าตนมีฝีมือในเรื่องนี้แต่พอนายจ้างจ้างมาให้มาทำงาน กลับ ไม่สามารถทำได้อันนี้ก็ นายจ้างเขามีสิทธิ์บอกเลิกนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของลูกจ้างก็คือ บอกว่ามีความสามารถเรื่องไหน ต้องมีความสามารถในเรื่องนั้นตามที่ตัวเองอวดอ้างไปนะคะสามต้องทำตามคำสั่งและปฏิบัติหน้าที่ให้นายจ้างด้วยความสุจริตอ่านี่เป็นหน้าที่ของลูกจ้าง มาถึงคำถามค่ะ คำถามถามว่า ลูกจ้างมีหน้าที่ตัดผ้าใบ ไม่ตัดผ้าใบตามคำสั่ง คือมีหน้าที่ตัดผ้าใบนะ แต่ลูกจ้างคนนี้ไม่ตัดผ้าใบตามคำสั่ง กลับทำรายงานเท็จ บอกว่าตัดเสร็จแล้วเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากเงินค่าแรงที่มีคนได้โดยชอบด้วยกฎหมาย คำถามถามว่ากรณีนี้ถือว่าลูกจ้างทุจริตหรือไม่ อ่ะ ทุจริตหรือไม่ มาดูค่ะ คำตอบคือถือว่าทุจริตต่อหน้าที่นะคะ ทำไม เพราะลูกจ้างมีหน้าที่ต้องทำตามคำสั่ง แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ให้นายจ้างด้วยความสุจริตนะ เพราะฉะนั้นบุคคลคนนี้โดนกี่กระทงคะ สองกระทงค่ะ กระทงแรกนายจ้างสั่งให้ตัดผ้าใบ ตัดไหมคะ ไม่ตัด ถือว่าไม่ทำตามคำสั่ง กระทงที่สอง ลูกจ้างคนนี้นอกจากไม่ตัดผ้าใบแล้วยังมีการรายงานเท็จว่ามีการตัดผ้าใบเสร็จแล้วด้วย เพราะฉะนั้นถือว่า ทำงาน ด้วยความไม่สุจริตนะคะ ดังนั้นกรณีนี้ถือว่าทุจริตต่อหน้าที่นั่นเองนะคะ การระงับแห่งสัญญาจ้างแรงงานมีเหตุให้ระงับไปด้วยสามเรื่องใหญ่ๆนะคะ สัญญาเราระงับไปด้วยสามเรื่องใหญ่ๆมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ หนึ่ง ด้วยระยะเวลา กรณีแรกสัญญาจ้างมีการกำหนดระยะเวลาไว้ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นเดือน หรือเป็นปี ก็ได้นะคะ คือจะกำหนดไว้แบบไหนก็ได้ ถ้าระยะเวลาจ้างสิ้นสุดลง ถือว่าสัญญานั้นย่อมระงับไป หรือว่าเลิกกันไปนะคะ อันนี้คือสัญญาจ้างมีการกำหนดระยะเวลาไว้ แล้วถ้าสัญญาจ้างไม่ได้กำหนดเวลาล่ะ การระงับแห่งสัญญาจะเกิดขึ้น ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ ต้องมีการบอกกล่าวกันล่วงหน้า แล้วก็ต้องมีการจ่ายสินจ้างให้แก่กันตามข้อตกลงในสัญญานะคะ อันนี้คือเหตุแรก ระงับไปด้วยเรื่องของเวลา เหตุที่สองค่ะ สัญญาระงับด้วยตัวคู่สัญญา กรณีแรก คู่สัญญาก็คือจำได้ไหมคะ สัญญาจ้างแรงงานจะมีบุคคลเกี่ยวข้องสองฝ่ายคือนายจ้างกับลูกจ้างนะคะ ตัวคู่สัญญาเอง ลูกจ้างตายหรือทุพพลภาพ อันนี้เกิดขึ้นกับตัวลูกจ้าง ลูกจ้างตายหรือทุพพลภาพ กรณีตายแน่นอน สัญญาจะถูกระงับไป ตามตัวลูกจ้างนะคะ ก็คือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาทำงานให้ต่อไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นในกรณีทุพพลภาพ คือไม่สามารถทำงานได้แต่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกจ้างเสนอให้บุคคลภายนอกมาทำ มาทำงานแทนตนโดยที่ นายจ้างยินยอม ในกรณีนี้ถือว่าสัญญาสามารถเดินต่อไปได้นะคะ ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกจ้างใหม่นั่นเองนะคะ แล้วถ้า ตัวคู่สัญญาที่เกิดเหตุเป็นนายจ้างเองล่ะ ถ้านายจ้างตาย ถ้านายจ้างตายแน่นอนค่ะนายจ้างตายเนี่ยสัญญาต้องระงับแน่นอนนะคะ แต่ถามว่าแล้ว สัญญาในกรณีเนี้ยสัญญามันสามารถเดินต่อไปได้ไหม ให้ดูที่สาระสำคัญของสัญญาค่ะ ถ้าสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวนายจ้าง สัญญาก็ไม่ระงับ สามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะ เหตุที่สามที่ทำให้การระงับสัญญาเกิดขึ้น ก็คือการบอกเลิกสัญญา กรณีที่หนึ่งคู่สัญญาใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญา หากมีการกระทำที่ผิดเงื่อนไขหรือไม่เป็นไปตามข้อตกลงกันนะคะ อันนี้ก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ กรณีที่สองเลิกโดยบทบัญญัติของกฎหมาย คือสามารถเลิกได้ทั้งที่เกิดจากนายจ้างและลูกจ้างนะคะ มาดูก่อน กรณีแรกนายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา บอกเลิกในกรณีไหนได้บ้างกลูกจ้างให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทนโดยที่นายจ้างไม่ยินยอม นะคะ อันนี้บอกเลิกได้ ขอลูกจ้างรับรองตนว่าเป็นผู้มีฝีมือในเรื่องนั้นๆนะคะ แต่พอถึงเวลาทำงานจริงปรากฏว่าไร้ฝีมือ อันนี้นายจ้างก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะคะ ขอลูกจ้างขาดงานไปโดยไม่มีเหตุอันควร อันนี้แน่นอนนะคะ ชัดเจน งอ สัญญาจ้างไม่ได้กำหนดเวลา เมื่อบอกกล่าวล่วงหน้าให้ลูกจ้างทราบแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาได้นะคะ แล้วก็ข้อจอนายจ้างไล่ลูกจ้างออก เพราะลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งหรือกระทำผิด ใดๆอย่างร้ายแรงนะคะ อันนี้ก็สามารถบอกเลิกสัญญาได้ แล้วในฝั่งของลูกจ้างล่ะ มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ไหม ได้ค่ะ กรณีไหนบ้าง ข้อกนายจ้างโอนสิทธิ์การจ้างให้บุคคลภายนอก โดยลูกจ้างไม่ยินยอม ก็คือเปลี่ยนนายจ้างใหม่ โดยที่ลูกจ้างไม่ไม่ทราบมาก่อน หรือทราบแล้วก็ไม่ยอมรับในตัวลูกจ้างนายจ้างคนใหม่ อันนี้ลูกจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะคะ ขอจ้างไม่ได้กำหนดเวลา ก็คือสัญญาเนี่ยไม่ได้กำหนดเวลานะ เมื่อมีการบอกกล่าวล่วงหน้าให้นายจ้างทราบ สัญญาสามารถระงับได้นะคะ มาถึงคำถามอีกแล้วนะคะ นายสมศักดิ์จ้างนางสาวติ๋มมาทำงานบ้าน โดยมีข้อตกลงว่าถ้านางสาวติ๋มแต่งงานเมื่อไหร่ สัญญาจ้างแรงงานเป็นอันระงับไป ต่อมานางสาวติ๋มได้แต่งงานกับนายสมชาย อ่า นางสาวติ๋มได้แต่งงานนะคะ กรณีนี้สัญญาจ้างแรงงานจะมีผลอย่างไร จะดำเนินการต่อหรือว่าระงับนะคะ ไปดูคำตอบ คำตอบถือว่าสัญญาจ้างแรงงานระงับลง เพราะเป็นไปตามข้อตกลงในสัญญา ก็คือถ้านางสาวติ๋มได้แต่งงานถือว่าสัญญาสิ้นสุดลงนะคะ สัญญาจ้างแรงงานระงับด้วยการบอกเลิกสัญญานั่นเองนะคะ สรุปที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงาน นะซึ่งมีเจ็ดข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนไปอ่านเจอสัญญาใดสัญญาหนึ่ง นักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่าสัญญานั้นมีเนื้อหาสาระเข้ากับเจ็ดข้อนี้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายเจ็ดข้อนี้ ก็ให้ถือว่าสัญญานั้นคือสัญญาจ้างแรงงานค่ะ รูปแบบของสัญญาจ้างเป็นสัญญาที่ไม่มีรูปแบบแห่งสัญญานะคะ จะทำด้วยวาจาหรือเป็นหนังสือก็ได้ มีผลบังคับใช้เหมือนกันนะคะ และก็ความระงับแห่งสัญญาจะระงับด้วยเหตุใหญ่สามประการก็คือ หนึ่ง ระยะเวลา สอง ตัวคู่สัญญา แล้วก็ สาม การบอกเลิกสัญญาค่ะ ซึ่งการบอกเลิกสัญญาก็สามารถกระทำได้ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างนะคะ ก็ตาม รายละเอียดที่เราได้คุยกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เอาละมาเพิ่มความเข้าใจในเนื้อหาของงานกันนิดนึงนะคะ นักเรียนจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายแรงงาน หนูก็ต้อง เข้าใจเกี่ยวกับตัวของกฎหมายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเพิ่มความเข้าใจ ข้อแรกเลย ครูให้นักเรียนไปศึกษาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อ่าไปศึกษาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนค้นคว้ามาตราต่างๆในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยจะมีเอ่อจะมี มาตราบทบัญญัติกฎหมายเยอะมากนะคะ เยอะมาก แต่ให้หนูเลือกมาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญญาจ้างแรงงาน เลือกมาแค่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญญาจ้างแรงงาน ซึ่งมีเยอะมากเกินกว่าสิบมาตรานะคะ เพราะฉะนั้นโอ้โหอาจารย์ครับ ผมจะทำไหวไหม หนูจะทำไหวไหม ไม่ต้องกังวลค่ะ ครูให้นักเรียนเขียนมาตราที่เกี่ยวข้องกับสัญญาจ้างแรงงานแค่ สิบมาตรา ใช้คำว่าแค่ไม่ได้เนาะ อย่างน้อยสิบมาตรา คือถ้าใครขยันเกินกว่าสิบได้ไหมได้ค่ะ แต่ข้อ เอ่อเงื่อนไขของครูก็คือสิบมาตราที่นักเรียนเขียนมาต้องครอบคลุมทุกสาระการเรียนในหน่วยที่หนึ่ง เราเรียนไปกี่หัวข้อคะ สี่หัวข้อ ใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นมาตราที่หนูเขียนมาทั้งสิบมาตราก็จะต้อง ก็จะต้องแชร์ให้ครบ ครบทั้งสี่ สี่ เอ่อ เรื่องที่เราเรียนไปนะคะ พอนักเรียนเขียนลงไปในสมุดเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำการถ่ายภาพผลงานที่เขียนเสร็จ ส่งมาทางอีเมล อ่า ส่งมาทางอีเมล อีเมลไหนครับ นี่ครับ อีเมลนี้ค่ะ เอ่อ นักเรียนเห็นตัวสีน้ำเงินนี่ไหม ส่งมาที่ Gmail นะคะ ณัชยา สองหกศูนย์หนึ่ง แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ ส่งผลงานมาทางนี้ แล้วยังไงครูจะเข้าไปตรวจเอง แต่ถ้ามีปัญหาอาจารย์ครับส่งไม่ได้ นักเรียนโทรมาก็ได้นะคะ หรือ หรือ แอดไลน์ครูไว้ก็ได้ ถ้ามีปัญหามีข้อสงสัยอะไรจะสอบถามทางนี้เลยค่ะ หนูแอดไลน์ไว้ โทรมาหาก็ได้นะคะ แต่ถ้าโทรมาแล้วครูไม่ได้รับ หนูฝากคำถามไว้ในไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูว่างเว้นจากภารกิจครูก็จะเข้ามาตอบงานให้หนูนะคะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อ เอาละค่ะนักเรียนคะ สำหรับวันนี้เรื่องของ อ่าสัญญาจ้าง ในในส่วนของวิชากฎหมายแรงงาน ครูก็คงจะฝากพวกเราไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืม งานที่ครูมอบหมายไว้นะคะ ยิ่งหนูทำงานได้เร็วหรือค้นคว้าเร็ว ก็จะยิ่งทำให้เรามีเวลาที่จะไปศึกษาเนื้อหาของรายวิชาอื่นด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากไว้กับเนื้อหาวิชาสัญญา เกี่ยวเกี่ยวกับสัญญาจ้างแรงงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูคงต้องจบการบรรยายไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันบทหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ